สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูยำปูเค็มหรือว่ายำปูแบบโบราณค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นมะม่วงด้วย จัดใส่จานมาแบบสวยงามเลยค่ะ ส่วนวัตถุดิบนะคะ ก็มีไม่เยอะแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ ก็คือปูดองค่ะ หรือว่าปูเค็มนั่นเองค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราก็จะแกะตรงกระดองเขาออก ก่อนที่เราจะแกะนะคะ เราได้นำปูไปล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะมีครีบตรงข้างหลังนะคะ ที่จะบอกว่าปูเป็นตัวผู้หรือตัวเมียตรงนั้นเราเอาออกด้วยนะคะ แล้วก็ล้างให้หมดให้สะอาดค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปก็จะใช้เป็นขึ้นช่ายค่ะ เดี๋ยวหั่นขึ้นช่ายเป็นท่อนๆค่ะ จากนั้นเราก็มาหั่นเป็นพริกขี้หนูค่ะ วันนี้ใช้เป็นเม็ดสีแดงทั้งหมดนะคะ สีสันจะได้มีความสวยงามค่ะ ส่วนในเรื่องของความเผ็ดค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ก็ปรับและปรุงเอาค่ะ ต่อไปค่ะก็คือมะม่วงค่ะ วันนี้เราใช้เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ หนึ่งลูก ก็จะสับก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ที่ขูดก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกเป็นมะม่วงสับนะคะ ก็สับได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาซอยหอมแดงกันค่ะ ถ้าไม่มีหอมแดงนะคะ จะใช้เป็นหอมแขกก็ได้ค่ะ แต่วันนี้หอมของเราจะลูกใหญ่หน่อย เพราะว่าเราใช้หอมแขกนะ ต่อไปค่ะก็คือมะนาวค่ะ วันนี้ความเปรี้ยวก็จะมีมะม่วงแล้วก็มะนาวด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมภาชนะนะคะ ใส่พริกลงไป จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำสต๊อกลงไป หมูก็ได้ไก่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องปรุงไปและชิมไปค่ะ ส่วนใครที่ชอบผงปรุงหรือผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ปรุงไปและชิมไปค่ะ เอาความแซ่บที่ตัวเองชอบ เมื่อได้แล้วเราใส่ปูลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ ให้น้ำยำแล้วก็ปูนะคะเข้ากัน ขั้นตอนนี้เราใส่มะม่วงแล้วก็หอมแดงลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าต่อค่ะ อย่างสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปนะคะ ก็คือขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าสักเล็กน้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกัน ตอนนี้ก็คลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เตรียมเป็นภาชนะนะคะ แล้วก็มีผักด้วย วันนี้ผักที่เราใช้ก็คือผักกาดหอมค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูยำปูเค็มค่ะ หรือว่ายำปูแบบโบราณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ